สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็นความรักราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายน 2020 วันที่ยึดตามแบบตะวันตก เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิปด้านล่าง พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะเกิดหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในทุกๆวันค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เริ่มจากความรักที่เป็นประเด็น คนโสดไม่ชัดเจน คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ไล่เรียงกันไปนะ ขอทราบความรักคู่ที่เป็นประเด็นราศีสิงห์ค่ะ ความรักเป็นประเด็นราศีสิงห์ ขอทราบความรักที่เป็นประเด็นราศีสิงห์ค่ะ Eight of Coins ขอดู energy ตัวเขาหน่อยนะ คู่ที่เป็นประเด็นผู้อ่านมองดูว่าคุณโฟกัสที่ตัวคุณเองนะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามองดูบทสรุปสุดท้ายมันก็คือไม่ได้คุณตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ คุณโฟกัสที่ตัวคุณเอง โฟกัสที่ความต้องการของคุณ และคุณมีความคาดหวังว่าคุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนั้นในอนาคต ตัวใครคนนั้นเป็น Eight of Swords Five of Wands เขายังหาทางลงในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะยุติการพูดคุย ยุติการสื่อสาร เพราะเขามีความรู้สึกว่ายิ่งคุยไปก็ยิ่งต้องเถียงกันไปตลอด เอเจของการ fighting เยอะมาก เขาอึดอัดในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อึดอัดที่จะตอบคำถาม อึดอัดที่จะต้องพยายาม เพราะเขามีความรู้สึกว่า ถ้ามันเหนื่อยขนาดนั้นก็ควรที่จะยุติความสัมพันธ์จะดีกว่า เขาอาจจะเป็นฝ่ายบล็อกคุณนะแบบกระทันหันก็ได้ หรือตัวคุณเองนั่นแหละอาจจะเป็นฝ่ายบล็อกเขา แต่มองดู energy มาจากตัวเขา คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงสู่ความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น คุณทั้งคู่ไม่ได้คุยกันแล้วแต่ตัวคุณในเวลานี้มีเกณฑ์การเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนซึ่งคนคนนี้มี energy ของการเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยล่ะนะเป็นรักที่คุณรู้สึกว่ามัน balance ลงตัวเขารักคุณในแบบที่คุณรักเขาคือคุณไม่ต้องเหนื่อยให้อยู่ฝ่ายเดียว ถ้าใครยังไม่ได้เจอก็คงจะได้เจอกันนะคะ ทีนี้บทสรุปสุดท้ายยังไงคุณก็คงจะจบวังวนเดิมๆนี้สักทีเพราะคุณรู้สึกเหนื่อยเต็มทีกับการต่อสู้กับการพยายามคาดหวังกับการพยายามทุ่มเทให้นะ Energy มีการเดินทางมาพบเจอกันแต่จะเป็นรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเดินทางมาพบเจอเป็นรักในแบบที่มั่นคงและคนคนนี้เป็นเรียกได้ว่ามี Energy ของความเป็นเนื้อคู่ของคุณสูงทีเดียวอาจจะเป็นชาวต่างชาติคนที่คุณกำลังจะได้เจอนะ เป็นชาวธาตุน้ำและธาตุดินคุณกับคนที่เป็นประเด็นมันจบลงแล้วแล้วเขาจะไม่ทำอะไรต่อจากนี้ค่ะ เอาละ Romance Angel คะ Past Life คุณจะได้พบเจอคู่แท้คู่ชีวิตของคุณมากกว่าคนที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณไปจนตลอดชีวิต เอาแล้ว meditate bring answer ถ้าคุณต้องการคำตอบถ้าคุณยังสับสนถ้าคุณยังวุ่นวายใจใช้เวลาอยู่กับตัวคุณเองให้มากๆแล้วคุณจะรู้คำตอบได้บางทีบางท่านอาจจะยังมีความรู้สึกว่ามีความหวังอยู่หรือเปล่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่ถ้าคุณคุยกับตัวคุณเองเยอะๆมองดูสถานการณ์โดยรวมคุณจะรู้ว่า จริงๆแล้วการเริ่มต้นใหม่มันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและมันคือสิ่งที่ดีที่สุด ที่พระเจ้าหรือจักรวาลหรือโชคชะตาของคุณน่ะที่คุณจะได้เจอคนที่ดีที่คู่ควรกับคุณนะ เอาละ Express yourself เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยผ่านเรื่องราวทั้งหมดที่ไม่สบายใจออกไปทำอย่างอื่นนะดูแลตัวเอง take care ตัวคุณเองให้เหมือนกับคุณ take care คนรักก่อนหน้านี้แหละแต่หันกลับมา take care ดูแลตัวเอง เสื้อผ้าหน้าผมนะคะปราณีตกับตัวเองบ้างเลือกอาหารที่กินฟังเพลงที่ทำให้รู้สึกสบายใจฟังหนังสือเสียงที่พัฒนาตัวเอง การพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญถ้าคุณไม่อยากเจอเรื่องราวซ้ำๆเดิมๆพัฒนาไปสู่จุดที่ดีที่สุดคนเราผู้อ่านอยากให้มองความรักเป็นกลางๆเป็นของที่มีได้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่เอาจริงๆคุณมีความรักทุกวันอยู่แล้วคุณอาจจะมองไม่เห็นคุณคาดหวังความรักจากเพศตรงข้ามหรือคนที่คุณคาดหวังมากไปหรือเปล่า หันมาโฟกัสที่ตัวคุณเองตั้งเป้าหมายว่าคุณมีความหวังว่าคุณจะเป็นคนที่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วในท้ายที่สุดนะคะผู้อ่านมั่นใจว่า มันจะมีแรงดึงดูดที่คุณจะได้พบเจอคนที่เหมาะสมกับคุณที่สุดในชีวิต หรือแม้แต่บางทีเราเห็นตัวอย่างคู่รักที่มีชื่อเสียงดู match กันจังเลยแป๊บเดียวเลิก เพราะว่า vibration มันไม่ตรงกันลึกๆแล้วนะการตื่นรู้ vibration เป็นสิ่งสำคัญขอให้คุณได้พบเจอ soulmate ของคุณเร็วๆนะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ความรักที่ ขอโทษค่ะมาต่อกันที่คุณคนโสด คนโสดราศีสิงห์ คนโสดราศีสิงห์ค่ะ ประจำเดือนกันยายน ขอทราบความรักคนโสดราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายนค่ะ คนโสดราศีสิงห์นะคะ The World ขึ้น การเปลี่ยนแปลงจะนำพาคุณพบความรักครั้งใหม่ คนคนนี้แตกต่างจากคุณเยอะนะ Three of Coins อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะ คนโสดคุณรอคอยคนที่ใช่เท่านั้น energy คุณเด็ดเดี่ยวมากนะในช่วงเวลาเนี้ย คุณรอคอยคนที่ใช่เท่านั้นจริงๆแล้วมีเข้ามาอาจจะเข้ามาในลักษณะเป็นเพื่อนนะการเดินทางไกลอาจจะทำให้คุณได้พบเจอกับคู่แท้ของคุณแต่มันจะอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมแต่ในเวลานี้อาจจะมีใครบางคนนะคะเข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีให้อาจจะมาจาก การเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือว่ามาจากฝั่งเพื่อนคุณแนะนำให้ได้รู้จักแต่ในท้ายที่สุดคุณก็จะยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกสักทีหนึ่ง คุณรอคนที่ใช่ energy ของคุณบอกแบบนั้นแม้ว่าในเวลานี้จะมีคนคุยแต่มันไม่ได้สร้างความมั่นใจขนาดที่จะทำให้คุณตัดสินใจเลือกคนคนนี้ คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินธาตุลมถ้าใครบอกว่าโอ้ยยังไม่เจอยังไม่มีก็ เป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะจะต้องตั้งคำถามตั้งเป้าหมายกับตัวคุณเองเพื่อที่เตรียมพร้อมที่จะพบเจอคนที่ใช่เพราะคุณรอคอยคนที่ใช่ทีนี้จักรวาลก็จะงงว่า ผู้อ่านย้ำว่าทำไมต้องเป้าหมาย เพราะจิตใต้สำนึกจะงงว่าแล้วคนที่ใช่ของคุณน่ะเป็นแบบไหน อย่างไรอะไร เช่นอะไรบ้างนะ การตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าขี้เกียจเขียนก็พิมพ์ในโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้บ้าง เป็นหน้าจอมือถือย้ำเตือนบ่อยๆ อยากเจออะไรล่ะนะสายเปย์อบอุ่น อ่อนโยน จริงใจ อะไรก็ได้คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกฟินเวลาที่คุณอ่านมันนะเรดาร์ของคุณนะจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ได้พบเจอกับรักที่ดีในแบบที่คุณต้องการนะสำคัญคือจะต้องไม่เขียนอะไรที่เป็นเชิง negative ไม่ต้องห้ามมี จะต้องไม่มีคำว่าไม่อยู่ในนั้น ถ้าเราไม่ต้องการคนไม่เจ้าชู้ เราก็แค่บอกว่ารักเดียวใจเดียวจงรักภักดี ถ้าเราพิมพ์คำว่าไม่เจ้าชู้คำว่าเจ้าชู้มันเข้าไปในหัว ซึมเข้าไปนะจะทำให้คุณระแวง การระแวงเป็นบ่อกเกิดของการดึงดูดอะไรบางอย่างที่ไม่ต้องการ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณ enjoy your life ไปก่อนค่ะ เพราะยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ในท้ายที่สุดคุณจะยังไม่เลือกใคร เพราะไม่มีใครมาให้คุณต้องเลือกตัดออกได้โดยง่าย ก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเป็นโซเมทให้ตัวคุณเองไปก่อนนะ เอาละ Romance Angel ค่ะ Let go of control issue ต่อเมื่อคุณพร้อม ผู้อ่านมองดูว่าการเดินทางค่ะมีเกณฑ์นำพาให้คุณได้พบเจอความรักครั้งใหม่ ต่อเมื่อคุณพร้อมและตั้งเป้าหมายที่ดีบอกเลยว่าจะมีหนทางอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ของคุณ Big Happy Change เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง บางท่านมีเกณฑ์การเดินทางโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวสำหรับบางท่าน นับจากนี้ 3 เดือนนะ ถ้าในประเทศมีเกณฑ์เดินทาง ถ้าต่างประเทศก็อาจจะต้องรอสนามบินเปิด แต่มีเกณฑ์การเดินทางการเปลี่ยนแปลง ย้ายที่ย้ายถิ่นฐานงานเรียนทำให้คุณได้พบเจอความรักครั้งใหม่ แล้วก็ได้พบเจอความมั่นคงในชีวิตด้วย เอาละค่ะ Energy ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว จักรวาลจะมีทุกสิ่งพร้อมนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการ I have all that I need คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการสำคัญว่า อะไรล่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ตั้งเป้าหมายไว้บ้าง รูปภาพ แคตตาล็อกส่วนตัว คนที่เขาตั้งเป้าหมายเหมือนนักวิทยาศาสตร์เขาจะต้องวาดโครงร่างในสิ่งที่เขาอยากจะสร้าง หาหนทางในการที่จะสร้าง ระหว่างทางจะเจอผู้คนมากมายนำพาให้เขาสามารถสร้างสิ่งต่างๆที่เหลือเชื่อได้สำเร็จ ความรักไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ทำไมนะถึงไม่ตั้งเป้าหมายกัน นะแล้วก็ช้ำบ่อยๆ เพราะคนที่เราไม่ได้อยากมีไว้ในชีวิตนะที่รัก เอาล่ะ สถานะไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกัน สถานะไม่ชัดเจนราศีสิงห์ค่ะ ความรักที่ไม่ชัดเจนสถานะที่ไม่ชัดเจนราศีสิงห์ สถานะไม่ชัดเจนราศีสิงห์ค่ะ ขอทราบความรักที่ไม่ชัดเจนราศีสิงห์ ยังอยู่ในช่วงของจักริ้งอยู่เลย คุณเองก็รอเขาเองก็ลังเล ในเวลานี้เหมือนเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วด้วยซ้ำนะ Five of Coins เขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณอยู่คนเดียวอ่ะ ขอดูตัวคุณหน่อยนะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะ คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับอะไรในเวลานี้ และคุณรู้ว่าคุณควรจะเลือกหนทางไหน คุณอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าตกลงจะ move on หรือจะหยุดรอต่อดี จะหยุดรอหรือจะไปต่อข้างหน้าเลยนะคะ แต่ในท้ายที่สุดเดือนกันยายนจะเป็นช่วงเดือนที่คุณตัดสินใจได้ ตัวเขาในเวลานี้เหมือนเขาเงียบมากๆจนทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวก่อนหน้านี้นะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีความเป็นตัวตนสูงมาก ไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่ ถ้าจะเป็นฝ่ายพูดมันจะออกมาจากตัวคุณจะเป็นส่วนใหญ่ ในเวลานี้ไม่ถึงกับบล็อก แต่อาจจะคุยกันน้อยลงไป น้อยลงไป น้อยลงไปในแต่ละวัน เขา ยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเขาจะสามารถชัดเจนกับคุณได้หรือไม่ แต่เอาจริงๆแล้วเขารู้สึกถูกใจคุณในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะการดูแลเอาอกเอาใจที่คุณมอบให้กับเขา หรืออาจจะสลับกัน เขามีความรู้สึกว่าแม้ว่าเขาจะนิ่งๆ แต่คุณก็น่าที่ยังอยู่กับเขาตรงนี้ เขาอาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอยากที่จะรอ ดังนั้นจึงมี energy ของการลังเลใจอยู่ตรงนี้นั่นเอง ในท้ายที่สุดเดือนกันยายนจะเป็นช่วงเดือนที่คุณตัดสินใจให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง เพราะคุณเป็น Empress นะคะ คุณคู่ควรกับสิ่งดีๆ ตัวเขาเองก็เริ่มมองเห็นตรงจุดนั้น และอาจจะพยายามทำทุกทางเพื่อให้คุณกลับไปก็ได้ คุณต้องการพบเจอ soulmate ของคุณ และในเวลานี้ Four of Cups ออกมาบอกว่า คุณเริ่มจะรู้แล้วว่าใครคือคนที่ใช่ ใครคือคนที่ไม่ใช่ คนที่ใช่จะไม่ปล่อยให้คุณรอสักขนาดนี้ อาจจะรอเกิน 4 เดือนแล้วมั้งนะ คนที่ใช่จะต้องชัดเจนกับคุณ เร็วๆนี้คุณจะได้รับความรักที่ชัดเจนจาก New Love The Star เป็น Energy ของ New Love กับคนคนนี้เขาจะต้องปล่อยให้คุณรอ อีกสักประมาณ 3 เดือนขึ้นไป ความชัดเจนจากคนคนนี้อาจจะมีเข้ามา แต่มันอาจจะช้าตรงที่ว่าคุณอาจจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ กับคู่แท้ของคุณแล้วนั่นเอง การรอคอยความชัดเจนช้ามากจากคนคนนี้อยู่พอสมควร และเขาอาจจะกลับมาชัดเจนในเวลาที่ สายเกินไป เพราะคุณตัดสินใจให้โอกาสตัวเองและทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวคุณเอง Chemistry คุณจะได้พบเจอคนที่มีเคมีตรงกัน ใจสองดวงสื่อถึงกัน แล้วก็มี energy ของ Soulmate Connection เอาละจะมีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นับจากนี้ แล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี New Love ที่คุณจะได้เจออาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ค่อนข้างเร็ว เพราะมีเคมีตรงกันในขณะเดียวกันคนคนนี้อาจจะกลับมาพัฒนา แต่มันอาจจะช้าเกินไปไหมล่ะ อาจจะช้าเกินไป คุณอาจจะไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นอีก เอาละในท้ายที่สุดในช่วงเวลานี้ใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับตัวคุณเองให้มากที่สุด ดูแลตัวคุณเอง take care ตัวคุณเองให้มากที่สุด และขอให้คุณรู้ไว้เสมอว่าคุณเป็นที่รัก คนเป็นที่รักจะต้องได้รับสิ่งดีๆเสมอ จากตัวคุณเอง จากพระเจ้า จากคุณพ่อคุณแม่ หรือจากผู้คนที่ไม่เคยทำร้ายคุณ หรือแม้แต่จะ มีการถกเถียง แต่มันไม่ใช่การทำร้ายนะคะ เป็นกำลังใจให้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนมีคู่นะ คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นราศีสิงห์ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขอทราบความรักคนมีคู่ ราศีสิงห์ค่ะ ความรักคนมีคู่ราศีสิงห์นะคะ คนมีคู่ราศีสิงห์ค่ะ ความรักคนมีคู่ราศีสิงห์ Chariot มีเกณฑ์การเดินทางมาพบเจอกันเร็วๆนี้นะสำหรับบางท่านถ้าเป็น long distance นะ การเดินทางสูงแล้วค่ะ อึดอัดทรมานกับการรอ คนของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมเนาะ รอรอรอโอ้บางท่านน่าจะเป็น long distance สูงทีเดียว รอด้วยความหวังจริงๆนะ คนของคุณน่ารักมาก ดูตัวคุณหน่อยนะ พอให้ฟังหงุดหงิดพอกันนะ ก็อ่านเข้าใจค่ะ เอาล่ะการรอคอยน่าจะสิ้นสุดลงนะเดือนกันยายนจะได้รับข่าวดีเห็นไหมคะข่าวดีข่าวดีข่าวด่วนข่าวที่จะทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันตรงนี้มีเกณฑ์การเดินทางไม่คุณก็เขา นะคะถ้าเป็นอยู่ในประเทศไทยด้วยกันก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางได้เจอกันคู่ของคุณหรือตัวคุณอาจจะอยู่ห่างไกลอยู่คนละจังหวัดนะอาจจะด้วยเรื่องของงานหรือว่าไลฟ์สไตล์ก็ตามแต่แต่มีเกณฑ์การเดินทางมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง long distance มีเกณฑ์การเดินทางมาเจอกันนับจากนี้นะคะสนามบินเปิดก็คงจะได้เจอกันแหละนะเขาอึดอัดมากเลยอึดอัดกับการรอคอยเขาอยากที่จะเจอคุณอยากจะคุย อยากจะสานสัมพันธ์ให้มันต่อเนื่องนะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเร็วแต่มันไม่เร็วอย่างที่เขาคิดอึดอัดได้แต่รอคอยได้แต่ทำงานได้แต่ทำนู่นทำนี่รอคิดถึงค่ะได้แต่คุยกันทางโซเชียลมีเดียนี่แหละเป็นหลักก็อาจจะ call วิดีโอกันเยอะหน่อยเพราะ Chariot คู่กับ Two of Wands call วิดีโอกันเกือบทุกวันสำหรับบางท่านอึดอัดคิดถึงคุณอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆประมาณนี้นะตัวคุณเองก็หงุดหงิดบางครั้งก็มีน้อยใจบ้าง ต้องต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจกันสำหรับบางท่านเป็นที่ของการไม่ได้เจอกันนานแล้วไม่ได้คุยสำหรับบางท่าน ทีนี้ Nine of Coins ค่ะในเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินด้วยเพื่อที่จะลืมเรื่องไม่สบายใจนี่แหละเมื่อไหร่ทุกอย่างมันจะคืบหน้านะมันเหมือนกับปีนี้ทั้งปีเป็นปีแห่งการรอคอยของพวกเรานะผู้อ่านเข้าใจแต่การรอคอยมันต้องมีวันสิ้นสุด Ace of Coins เร็วๆนี้คุณทั้งคู่อาจจะได้เจอกันเร็วกว่าที่คิดก็ได้ใครจะไปรู้การเดินทางอย่างรวดเร็วกระทันหันเกิดขึ้นนะคะเพราะคุณทั้งคู่รอคอยมานานแล้วล่ะค่ะการรอคอยสิ้นสุดลงแล้วนะ out เดินออกจากการรอคอยนะคะคุณทั้งคู่คงจะได้เจอกันในเวลาไม่ช้าไม่นานนี้แหละนะ The Sun ขึ้นแล้วออกมาบอกว่ามีเกณฑ์ได้เจอกันเร็วกว่าที่คิดได้พูดคุยถึงเรื่องอนาคต ได้มีอารมณ์ความโรแมนติกกับคู่ของคุณอีกครั้งหนึ่งคือได้เจอกันนะมันก็มีความสุขแล้วนะคะก็ดีใจด้วยนะดีใจล่วงหน้าไว้ก่อนจะได้เกิดขึ้นเร็วๆนะ Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรคะ เอาละ Love yourself first ในช่วงเวลานี้ถ้าคุณรู้สึกเครียดเกินไปหันมาดูความรู้สึกตัวเองก่อนนะ อย่ากังวลว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกัน เขาจะเป็นยังไง เขาจะ ห่างกับเราไหม ถ้าไม่ได้เจอกันนาน ถ้าคุณรักตัวเองมากพอนะคะ คุณจะมั่นใจในตัวเองว่าทุกอย่างมันจะต้องดีสิ แล้วถ้าเขาเป็นคนของเราจริงไม่ว่ายังไง จะต้องได้เจอกัน เอาอย่างเงี้ยไม่ช้าก็เร็วยังไงก็ต้องได้เจอ คิดไว้แบบเนี้ยนะคะ ไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์เวลา เพราะเวลาบางครั้งมันไม่ได้อยู่ที่เรานะคะ มันก็อยู่ที่อะไรหลายอย่างรอบตัวนั่นแหละ ดังนั้นให้คิดถึงแต่ว่าโอเค ยังไงการละครมันสิ้นสุดลงแน่นะ สบายๆ ดูแลตัวเอง ฟิตหุ่น ทำนู่นนี่ เดี๋ยวได้เจอแล้ว จะได้ใส่เสื้อสวยๆนะ จะได้คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้นะ แผนการชีวิตจะได้คุยกันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ดูแลตัวเองไว้ก่อน ช่วงนี้อย่าให้เครียดมาก Archangel ค่ะ Ask for help from others ในช่วงนี้ถ้ารู้สึกเครียดนะ ก็อย่าลืมหาคนคอยคำปรึกษา หาคนคุยด้วย คุณจะได้รู้สึกสบายใจมากขึ้น สำคัญสุดคือความสบายใจของตัวคุณเองนั่นแหละนะ เอาละ with God all things are possible ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ เมื่อปล่อยวางให้เป็นเรื่องหรือเป็นหน้าที่ของพระเจ้าบ้าง ถ้าเราปล่อยวางสบายๆ แล้วก็แค่นึกถึงวันที่ได้เจอ ใครจะไม่รู้อาจจะได้เจอกันเร็วกว่าที่คิดไว้ เป็นกำลังใจให้ราศีสิงห์นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ